นะครับว่าอ่าจะได้รับค่าคอมแล้วก็ค่าคอมนั้นได้รับอยู่แล้วล่ะครับผมส่วนสิมากจะหน่อยเนาะแต่ว่าสำคัญที่สุดนะครับ
ครับ
เพิ่นก็ได้ให้อันอันสเปรย์อันนี้มานะครับผม
ครับ
เอออันเตาแก๊สนี่ครับผมกับอันอ่าเตาแก๊สอันนี้ครับมันเป็นแบบ
อืม อืม อันนี้ตาทิพย์
เอ่อขนาดพกพานะครับ
อันนี้ตาทิพย์
ส่วน อ่าส่วนอันนี้ก็เป็นตาทิพย์หูทิพย์นะครับผม
ครับอืม อ่ะ
ที่เพิ่นมอบให้มานะครับ ผมก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับ ทางอ่าแม่น้อยเนาะ
แม่น้อย
นะครับผมเพิ่นอยู่ใส่ครับแม่น้อยนี่ครับโอ้ครับผมเพิ่นอยู่อเมริกานะครับผม
ครับ อยู่อเมริกา
ผมก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับ
มีซิมด้วยไหมเนี่ย
ผมที่เพิ่นได้
มอบซิมด้วยนี่
อ่าเมตตาไทยบ้านนอกด้วยนะครับ
นี่มีซิมด้วยนะนี่
โอ้ครับผมโอ้มีอันนี้ให้มาด้วยเนาะ
โอ้ ครับ
นะครับผม
ซิมก็เบอร์มงคลด้วย อ่า
โอ้ครับผม
ครับ นะ
ครับผม อันนี้ก็เป็นซิมที่เพิ่นมอบให้นะครับผม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแตกซ้ำ แตกซ้ำ
บ่แม่นไอ้แตกผมยันหลุดมือนะครับผม
แตกซ้ำแตกซ้ำ ครับ โอ
โอ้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 ย
้ โน้ต โน้ตสิบโปรโอ้โห
ก็ ครับผม ก็กราบขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ก็ขออำนวยอวยพรเนาะนะครับพี่น้องเอฟ
อาจจะเอาไปไป
ซี ทั่วโลกนะครับ ที่เป็นเอฟซีของคุณลุงคุณป้านะครับ
ครับคุยรู้เรื่องแล้วนะ เอาไป
ฮะ
power bank เจ้านี่ไป
โอ้ครับผม
อันนี้ค่อยเอา
โอ้ได้การเลยพอดีนะครับ power bank ฉบับกระเป๋าผมก็วางไว้อย่างดี
โอ้ ไม่รู้เป็นไรเห็นคนอื่นได้อะอยากได้ผมเอา
ครับผมก็ผมขอมอบให้คุณลุงแล้วกันครับผม
อ่ะ เอาถือจับถุง
จับถุงบอก
ช่วยกันทำมาหากินอืม
โอ้ยได้ครับด้วยความยินดีครับผม
ครับ
โอ้
อันนี้เป็นเตาแก๊สใช่ไหมครับเนี่ย
ได้ได้ได้ครับผม
โอ้ เตาแก๊สมีหูหิ้วด้วยนะ
ขนาดพกพาครับผม
โอ้แสดงนี่เป็นเจลเป็นเจลใช่ไหม
เหมือนของหมอหนุ่มไหม เหมือนของหมอหนุ่มไหม
อันนี้เป็นโอ้ครับผม
เวียก็มีเหรอ
เหมือนของผมอะ
แต่ว่าแก๊สนี่ผมเอากับในพื้นที่
ซื้อมาสามร้อย
เนี่ยเวียก็
ก็ได้ครับ
เดี๋ยวนะ
มีเหรอ
ซื้อมาหมดห้าร้อยอ่ะ
เขามีเอ็นจี บีอยู่ครับผม
ขอ ขอ ขอโทษด้วยไทยบ้านนอก
ว่า
ไม่ ไม่โกรธผมเนาะ
โอ้ผมไม่เคยเกิดคุณลุงเลยครับผม
ซื้อมาหกร้อย
อ๋อ
แม้แต่น้อยครับผม
อย่า อย่าได้ยินบอกว่า เออ
เขาซื้อให้เหรอ
อะไรนะ
ว่า
หัว หัวล้านได้หวี
โอ้แม่นครับ
เอาไปไม่รู้จะใช้อะไรนะ เอาใช้ไม่เป็น
อันนี้ผมเบิ่งแล้วสีคือคือสเปรย์สีส้มครับอันนี้ผมว่าอ่า
<laughs>
นะครับ
อ่ะเห็นไหม
บ่แก๊สกระป๋องบ่ครับผมโอ
เมื่อ้กี้ลีอายังบอกว่าเป็นแก๊สกระป๋อง
จ้ะ
แก๊สกระป๋องอยู่เลย
โอ
เจ้าก็บอกว่าสเปรย์ด้วยนะ
้ บัดนี้เฮาบัดเวลาเฮาใช้เฮาเฮ็ดจังไดครับบัดนี้
มี มีคู่มือไหมครับ มีคู่มือนะ น่าจะมีคู่มือนะ
โอ้มาเอากระลอบโอ้แบบของหมอหนุ่มนั่นบ่ครับ
นะ
เออมันหมอหนุ่ม
โอ้ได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 ้
อ่ะเปิดเปิดเลย เปิดเลยเปิดเลยสาธิตเลย
โอ้ได้ได้ได้ด้วยความยินดีครับผม
เลย
เอาอย่าปากอย่าติงนะพี่น้อง
เขา ยัง ยังไม่ถึงแปดนาที ยังไม่ถึงแปดนาที
เออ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 
เปิดเลยครับ เปิดเลย
อ่ะทำตรงนี้เลยค่ะทำตรงนี้เลย
ครับ
มีกระเป๋าเลยนะ
เห็นไหมครับ ขนาดถุงยังใช้ไม่เป็นเลยครับ เขาทำหูให้สองข้าง ดึงขาดหมดเลย
แกซูมเหรอ ไม่ซูม
อ่ะเปิด
โอ้ยมีกุญแจไปตั้งเบอร์ตั้งแต่เบอร์เก้า
นี่
ถึงเบอร์สามสิบสอง
เห็นไหมฮะมีคู่มือด้วยมีคู่มือด้วย
โอ้ยเป็นเตาแก๊สมันนึกว่าลังเครื่องมือ
เป็นเตาแก๊สนะฮะก็จะมีช่องที่สำหรับเสียบแก๊สกระป๋องเข้าไปนะครับอ่าแล้วก็เปิดฝาสีแดงแล้วก็เสียบเข้าไป
โอ้ อืม ครับโอ้
แล้วก็ใช้ได้เลยครับ
เขาซื้อให้เหรอ แม่น้อยอ่ะ อเมริกาน่ะ
อืม
ฮะ
เป็นแล้วมันบ่เนี่ย
เป็น
เป็นแล้วมันบ่เนี่ย
แม่น้อยเคยสั่งของผมอยู่
เป็นแล้วเนาะ
สั่งไอ้ มาดิพิษเหรอ
ค่อยค่อยว่า ค่อยว่าเจ้าคงทำได้แค่ ไข่ดาว
ครับ
มันจะได้ใช้นานๆไม่ไม่กระป๋องหนึ่งน่าจะได้ได้ไม่ได้ไม่นานเนาะ
มามาแข่งกับหมอหนุ่มเนี่ย แข่งกับหมอหนุ่มเลย
นี่ป๋องห้าห้าร้อยห้าร้อยเก้าสิบบาทป๋องหนึ่ง
หมดแล้วก็ไปซื้อใหม่ หมดแล้วก็ไปซื้อกระป๋อง
ข้างใน
ค่อยก็
มันมีค่ะไอ
พูดซะเกลี้ยงเลย เอาทั้งหมดเลยเอาอายเขามั่ง ครับ อืม
ครับเหลือท่านไหนยังไม่ได้รับค่าคอมเอาพี่ชิดยัง
อ่าพอลลี่มาแล้วครับพอลลี่ Channel
เอาพี่พอลลี่ก่อนพี่พอลลี่ก่อน
ครับ
หนูนายังไม่กลับที่พักใช่ไหมใช่ค่ะ
ผมผมว่าจะแกล้งลืมแล้วเมื่อกี้เนี่ยถ้าไม่ยกมือนะแกล้งลืม
สวัสดีนะคะสวัสดีคุณสมศรีคุณสายสวัสดีป้าพองค่ะสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ
อ่าพี่พอลลี่รบกวนเซ็นใบรับเงินนะครับผม
ดีใจกับคนไทยบ้านนอกด้วยเด้อด้วยนะคะ ไทยบ้านนอกเด้อได้ถังแก๊สแล้วก็โทรศัพท์
ทางนู้นครับพี่
ป้าถินได้ยังป้าถิน
เอฟ ซี ทางอเมริกามอบให้นะคะ
ป้าถินได้ ได้คอมมิชชั่นกันไหมวันนี้ได้คอมมิชชั่นกันไหมครับ เวลาขึ้นไลน์ขึ้นไลน์ได้แล้วใช่ไหมครับ นี่นะ ถ้าเวลาหา อ่าโบชัวไม่เจอครับผม
นี่นี่นี่
อยู่ตรงนี้นะคะมาไลน์ได้นะคะ
เสื้อ มีเจ้าของแล้ว
เนี่ยอยู่หลังป้าแตนก็มี
อ่า
เบอร์โทรนะครับถ้า เอฟ ซี ท่านใดอยากให้ป้าถินได้มีค่าคอมมิชชั่นนะครับหรือป้าดานะครับ
พี่สุนิสาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณยอดไลค์สอง
อ่าป้าถิ่นแนะนำช่องตัวเองด้วยครับผม
ป้าถินแนะนำช่องหรือยัง นะ
อีกอีกรอบไหมครับอีกรอบไหมครับ
มา มาเข้ามาหน่อยห่างๆผมสักเมตรหนึ่งนะทิ้งระยะห่าง
มามาป้าถินป้าถิน
อย่างห่วงห่วงไปด้วยกันตลอด อ้าวแนะนำเลยนะครับ มียูทูบเบอร์ที่ยังไม่ได้ค่าคอมมิชชั่นนะ
ค่ะแม่บุญถิ่นกกอกนะคะ สวัสดีค่ะ ยังไม่ได้ค่าคอมนะคะ แต่ยังไม่ได้
ครับเอาต่ำนิดนึง
คนติดตามแค่พันสี่นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะผลิตภัณฑ์รีอานะคะ
ไม่ ไม่จ่อเข้าปากนิดนึง
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เอาจ่อจ่อจ่อแบบค่อยนี่นี่เฮ้ยคือค่อยนี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
เขาอมได้ค่อยอมได้ไหมเนี่ย
ช่องแม่บุญถิ่นกกอกนะคะ
โอ้มาก็ได้
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
นี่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 มองมาที่ค่อยนี่จ่อแบบนี้เลยนี่ จ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะช่องแม่บุญถิ่นกกอกนะคะ
เออ อืม
ยังไม่ได้ค่าคอมเลยนะคะ ยังไม่ได้ขายได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะ โปรดติดตามนะคะ ช่องแม่บุญถิ่นกกอกนะคะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
แม่บุญถิ่นกกอก เอ๊ะทำไมชื่อเหมือนกันเลยเนาะ อ๋อมีแม่ด้วยใช่ไหมอ๋อโอเคครับ แม่ถ้าเป็นบุญถินกกอกแล้วอื้อหือเหมือนกันเลย ครับ <laughs> ไหมครับ ช่องยูทูบเบอร์มันคล้ายๆกันนะ
ครับ
โอ
นี้่
ย ว่าไงล่ะ
ทางนี้เป็นป้าแตนนะคะ
ไปไหนอะหมุนถูกป่ะหมุน
ป้า
ไม่
ถูกทางป่ะเนี่ย
แตนกำลังลุ้นอยู่นะคะ
มาจากไหนครับ
ไม่ได้ใส่ชุดเต็มยศมาเนาะ
ป้าแตนถ่าย
ใครเรียกครับเนี่ย
ทาง
ผมยังไม่ได้เรียกเลย
ถ่ายวีออส
เอามาเซ็นมาเซ็น
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกกอกสเตชันค่ะ
นี่ เป้นี่พายมาตั้ง ยังไม่